สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ดเก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบห้ามีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ขอเช็คไพ่ของในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่สี่ไม้เท้านะ การลงหลักปักฐานการสร้างอนาคตให้กับตัวของเรา หรือมีพลังงานการที่คุณมีความฝันหรือความหวังที่จะมีอนาคตที่มั่นคงในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของความทุ่มเทนะ หรือการที่ในช่วงเนี้ยชาวธาตุน้ำอาจจะทุ่มเทในเรื่องการงานความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ดีแฮงแมน ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ มันเหมือนมีความรู้สึกที่ยังติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ ที่ยังเอาใครออกจากความคิด ที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ หรือมีคนที่ยังลืมเรื่องราวต่างๆ กับคุณไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่ห้าถ้วย ห้าถ้วยคือความผิดหวัง คือความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้ว ความรู้สึกที่มันเสียใจไปแล้ว มันก็คือความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นการที่คงกลับคืนมาในความรู้สึกของเราไม่ได้ หรือการในวันเนี้ยมีคนที่กำลังกลับมาขอโทษกับความรู้สึกที่ในวันนั้นที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Two of Cup Two of Cup เป็นพลังงานไพ่การพบเจอความรักที่เอาใจใส่ความรักที่ดี หรือการที่คุณกับเขามองตาแล้วรู้ใจ หรือการที่คนที่รักกันเขาแคร์ความรู้สึกกัน คนที่รักกันเขาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือการที่เป็นกัลยาณมิตร หรือเป็นคนที่ที่ทำเพื่อเรานะ อาจจะเป็นการที่ในความรักที่เราจะมอบให้กับคนที่เข้ามาในตอนเนี้ย มันเหมือนความรักที่ผูกพัน ความรักที่ความรักที่เอาใจใส่กันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands เป็นพลังงานไพ่การเดินทางนะ การเดินทางช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะมีการที่เดินทางบ่อย หรือการที่เราเราเป็นฝ่ายที่กำลังเดินหน้า ในวันที่เราเดินหน้าแล้วอะเราจะไม่มองหันหลังกลับไปมองย้อนในอดีตที่ผ่านมา หรือในวันที่เป็นปัจจุบันเนี่ยคุณจะสร้างเรื่องราวในปัจจุบันให้เป็นอดีตที่ แห่งความทรงจำของคุณนะมีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้นะมันเหมือนมีไพ่แห่งการที่คุณไปจับได้หรือโป๊ะแตกในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับเป็นไพ่ของความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นความผิดหวังนะผิดหวังกับการกระทำของคนคนหนึ่งมีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันอังคารนะครับเป็นพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลเป็นไพ่ของกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอเป็นพลังงานไพ่จัตติกเนี่ยท่านมีพลังงานไพ่นี้ขึ้นมาในพื้นดวงชะตาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่วางแบบแผนและจัดระเบียบและวางแบบแผนให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอหรือคุณเป็นคนที่คัดสรรกับความรู้สึกในตอนนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยคือพลังงานความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัวมีครอบครัวที่อบอุ่นนะหรือการที่คุณเป็นคนที่อยู่อยู่ในครอบครัวเนี่ยคุณพร้อมที่จะปกป้องกับครอบครัวกับคนที่คุณรักกับคนที่คุณดูแลหรือคนที่คุณห่วงใยนะครับเป็นพลังงานไพ่สองไม้เท้าสองไม้เท้าคือเป้าหมายนะเป้าหมายแห่งอนาคตวันพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณคุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้วสิ่งที่เราทำในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรา Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งความเป็นผู้นำในตัวเองสูง ชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นพลังงานไพ่คนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาเป็นคนที่ปัญหาจะเข้ามาสักเพียงใดเนี่ยคุณจะเป็นคนที่แก้ไขกับปัญหาได้ด้วยตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จหรือมีความโดดเด่นในชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณเป็นพลังงานไพ่ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์แห่งความสดใสเช้าวันใหม่ที่เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีการที่คุณอาจจะ มีการเปิดมุมมองอะไรใหม่ๆในช่วงนี้การเห็นในความเป็นจริงและความเป็นไปในตอนนี้ของคุณนะมีพลังงานไพ่ใน ในในการที่เรามีสิทธินะเสรีภาพในตัวของเราเองการยืนหยัดเพื่อปกป้องในสิทธิในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่เบอร์คาไนเบอร์คาไนเนี่ยคือพลังงานไพ่การที่มีการเริ่มต้นที่ดีหรือการที่เราอาจจะกลับมาคิดหรือการที่เราได้พบเจอกับสิ่งที่เข้ามาเป็นสิ่งดีๆในช่วงนี้ที่เราจะหาโอกาสและไขว่คว้าโอกาสที่เข้ามาในช่วงนี้ของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่สิบใบนะอ่ะ คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะมีพลังงานไพ่การที่ห่างกันทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกถึงความทุกข์ความเศร้าใจในวันที่ไม่มีคุณ คุณกับเขาเคยพูดคุยกัน คุณกับเขาเคยให้กำลังใจกัน คุณกับเขาเคยมีแบบแผนเดียวกัน ในวันเนี้ยเหมือนกับการที่เขาตัดจบ หรือเป็นฝ่ายคุณที่ตัดจบ เป็นฝ่ายคนคนหนึ่งที่กำลังเสียใจกับสิ่งที่ความรักและความผูกพันที่ในวันนั้นที่เราได้เคยรักกัน ที่เราได้เคยผูกพันกัน มันเหมือนความรู้สึกที่ยังมีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัด คุณกับเขายังคิดถึงกันอยู่นะ มันมีพลังงานไพ่สองถ้วยขึ้นมาเนี่ย ความรู้สึกที่เป็นครอบครัวความอบอุ่น หรือมีพลังงานไพ่การที่คนที่มีลูกด้วยกันแล้ว หรือมีเป้าหมายแห่งอนาคตร่วมกัน มีคนที่อยากกลับมาสร้างอนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ในวันเนี้ยเหมือนมีพลังงานการที่โอกาสที่เราจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าในหัวใจของเรายังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะครับ มีพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ชาวตุลลัคนาตุลนะ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับ มีไพ่ของ Queen of Cup นะ Queen of Cup คือพลังงานไพ่คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณคอยให้ความอบอุ่น คุณคอยให้ความดูแล คุณคือคนที่เอาใจใส่นะ เป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเหมือนมีการที่คุณกลับมารักตัวเอง หรือการกลับมาถือหัวใจ หรือถ้วยแห่งสายน้ำหัวใจดวงนี้คุณขอคืนจากคนที่ไม่เคยแคร์ ไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Wands ในวันที่เราเลือกที่จะตัดใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันมักจะเป็นเรื่องแปลกที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ ในวันที่ห่างไกลกันนะ ในวันที่อยู่ร่วมกัน เราทำสิ่งดีๆให้กับไม่เคยมองในสิ่งดีๆที่เราทำให้ ในวันที่เราห่างกัน ในวันที่ห่างไกล ทำให้คนคนหนึ่งกำลังคิดถึงวันดีๆ และห้วงวันเวลาดีๆ ที่มีคุณในวันนั้น มีพลังงานไพ่ Knight of Cup Knight of Cup คือพลังงานไพ่ความที่อยากกลับมาง้อคุณ อยากกลับมาขอโทษคุณ หรือมีการที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยพลังงานพ่อไม้แม่ไม้ได้นะ มันเหมือนความรู้สึกในตอนเนี้ยมีพลังงานไพ่พ่อไม้แม่ไม้หรือการกลับมาขอเอาใจใส่ขอดูแลขอการห่วงใยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มันเหมือนกับการที่คุณเขาได้มาพบเจอหัวใจดวงเดียวกัน ความรู้สึกเดียวกัน เป็นหัวใจที่เต้นไปพร้อมกัน เขาอยากกลับมามีหัวใจที่ผูกพัน หัวใจที่ผูกมัดร่วมกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Cups เป็นไพ่ของ Judgment Judgment นี้คือพลังงานไพ่การที่ใครทำอะไรไว้ ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น หรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทุกข์ทรมานใจ ในคำมั่นคำสัญญา ในวันนั้นที่เขาเคยสัญญากับคุณ มันเหมือนมีพลังงานไพ่ความผูกพัน ที่คนคนหนึ่งเคยผิดสัญญากับอดีตที่ผ่านมา มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้นะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant The Hierophant คือพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่ทุกคนเนี่ยมีครูบาอาจารย์ มีคนที่คอยเตือนเรา มีคนที่คอยสอนเรา มีคนที่เหมือนเป็นพลังงานไพ่ในสิ่งที่เรากลับมาคิดหรือการที่ในวันหนึ่งที่เรามีสติแล้ว เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวไม่ดีจะผ่านกับชีวิตของเราไปได้ เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐาน หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่กลับมาคิดได้ กลับมาตื่นรู้ เหมือนกับการการที่เขาขาดความรู้สึกที่ผูกพันไปในวันนั้น ในวันที่ห่างกัน เขารู้ถึงในจิตใจลึกๆของเขาว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาแคร์คุณมากในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่การ move on นะ หรือการการที่หันหลังให้กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ในวันที่คุณถอย ในวันที่คุณเดินจากลา มีคนที่กำลังคิดถึง มีคนที่กำลังเงียบเหงาในความรู้สึกของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่การ Page of Wands นะ มีพลังงานไพ่ Two of Cups คนเก่าๆ คนเดิมๆ หวนกลับหวนคืนในความรัก ในความสัมพันธ์ มีคนที่คิดเยอะ มีคนที่เครียด มีคนที่กดดัน มีไพ่พลังงานไพ่ความเครียด ความคิดถึง เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลัง กำลังคิดอยู่ตลอดเวลานะ ว่าในวันที่ไม่มีคุณแล้วอะ แล้วเขากลับมาขอโทษคุณ หรือการที่ขอร้องคุณ ขอโอกาสเริ่มต้นกับคุณน่ะ คุณยังให้อภัยกับเขาหรือเปล่า ในตอนนี้มันมีพลังงานไพ่ Queen of Swords เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ใจคุณเหมือนแต่ก่อนแล้ว เขาอาจที่จะเหมือนกับความรู้สึกไม่ไม่แน่ใจในตัวเขาเองว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม ว่าคุณยังเป็นผูกความผูกพัน <coughs> ความผูกมัดอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นกับถ้วยแห่งความรู้สึกนะ ความรู้สึกที่ยังมีการให้แก่คุณในวันนั้น ความทรงจำและความรู้สึกเดิมๆ มันรู้สึกในวันนี้นะ มันรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่าง หันไปทางไหนก็ไม่ได้มีคุณอยู่เคียงข้าง หันไปทางไหนก็ไม่ได้มีคุณอยู่เคียงคู่เขานะ มีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยที่ผูกพันสายใยที่ผูกมัด มี Wheel of Fortune กงล้อเป็นพลังงานไพ่ The World นะครับ เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในตอนเนี้ยเหมือนมีคนที่ไปเรียนรู้โลกใหม่มา มีประสบการณ์ การเรียนรู้โลกใหม่กับการเรียนรู้คนใหม่ มันมีข้อเปรียบเทียบ มันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขา ว่าใครคือคนที่แคร์เขาในความรู้สึกมากที่สุด ว่าใครคือคนที่มอบหัวใจให้กับเขา หรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน หรือคนที่ไม่ได้จริงใจ คนที่ปกปิดความลับซ่อนเร้นในความรู้สึก เหมือนเหมือนเหมือนฝ่ายเขาทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ในตอนนี้มีคนที่กำลังเสียใจ มีคนที่กำลังเสียดาย เสียดายโอกาสและวันเวลาที่ได้อยู่กับคุณนะ มีพลังงานไพ่ใน Wheel of Fortune โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอนะ โชคชะตาและวันเวลาไม่เคยรอใครนะครับ คุณจะอยู่ในห้วงวันที่เป็นปัจจุบันกับคุณนะ มีคนที่อยากกลับมาพบ มีคนที่อยากกลับมาเจอ มีคนที่อยากร่วมในวันที่เป็นปัจจุบันแล้วก้าวเดินไปด้วยกัน ในทุกห้วงวันเวลา เขาอยากเจอกับคุณในทุกๆวัน เขาอยากทำเพื่อคุณ เขาแคร์คุณมาก ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่ห่างกันกันไป หรือในวันที่ต่างกัน ในวันที่ห่างใจ หรือการที่ใจห่าง ในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขามีใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัด ความรู้สึกเดียวกันนะ เป็นพลังงานไพ่คนที่กลับเข้ามาในตอนนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรู้สึกผิดในตอนนี้ของเขานะ ไม่น่าที่ทำให้ความรักที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาให้ที่อาจจะมีอารมณ์หรือการใช้อีโก้ของเขาคนที่มีอีโก้การที่ชนะกับคนที่เรารัก หรือการที่เราใช้อารมณ์กับคนที่เรารัก มันอาจจะเป็นการที่ เป็น ความชนะที่ชนะกับคนที่เรารัก กับคนที่แคร์เรา กับคนที่ ให้ใจกับเรา ในตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าใครคือคนที่รักเขาในวันที่คุณห่างจากเขามา เหมือนความรู้สึกตอนเนี้ย เหมือนเขาอยู่ตามลำพัง ไม่มีคนที่อยู่เคียงข้างเขานะ เออ มันเหมือนความรู้สึกที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขานะ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินนะครับ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ ปัจจุบันนะครับ อ่า มีพลังงานไพ่ห้าเหรียญนะ ห้าเหรียญนะ ในวันเวลาที่เราเดินตามเขาหรือในวันเวลาที่เราทำเพื่อเขา ในวันที่เราเดินตามในทุกๆก้าว ในวันที่เราเดินตามเขาความรู้สึก ในวันที่เราก้าวไปแล้ว แล้วหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่ง มีคนที่กำลังเสียใจ หันกลับมามองย้อนในอดีตที่ผ่านมานะ มีพลังงานไพ่การปกปิด การซ่อนเร้น หรือการที่กลับมาพูด การกลับมาคุย หรือการกลับมาเคลียร์ใจ หรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ทางเลือกในตอนนี้ของเขา ในความรู้สึกที่ขัดแย้งซึ่งกันและกัน ว่ากับสิ่งที่คุณดูแลเขากับสิ่งที่คุณห่วงใยเขาหรือการที่ไปพบกับคนอีกคนหนึ่ง เขาอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเลือกแล้ว ว่าเขาจะเลือกใครในตอนนี้ แต่ในใจของเขาอาจจะเป็นพลังงานไพ่การเลือกที่ในความรู้สึกว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุด การรักกันหรือการเข้าใจกันหรือการที่ในวันที่เขาผิดไปแล้วอ่ะ แล้วเขากลับมาขอโอกาสหรือการกลับมาขอคืนดีกับคุณน่ะ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาให้คำมั่นคำสัญญาคำผูกพันอีกหรือเปล่า การที่มีนิสัยเหมือนเป็นงานของไพ่ความเจ้าชู้ความหลอกลวงความไม่ได้เติมเต็ม หรือมีไพ่ของคนที่รักเพศเดียวกัน มีคนที่กำลังเหมือน เหมือนในความรู้สึกในตอนเนี้ยเหมือนเขาขาดถ้วยแห่งสายน้ำและหัวใจที่เคยมอบให้กับเขาในวันนั้น เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยกลับมาเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกัน กลับมาเห็นค่าในวันที่ไม่มีคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเจ็บปวด ความเศร้าความเสียใจ สิบดาบคือพลังงานไพ่ความเจ็บปวดการทิ่มแทงการทำร้ายหลัง การจมอยู่กับความรู้สึกเก่าๆกับความรู้สึกเดิมๆในวันแรกในวันแรกที่เคยพบเจอกัน เขาอาจจะคิดถึงความทรงจำในครั้งนั้นที่มีคุณอยู่นะ เป็นไพ่แห่งการที่เราได้เคยพบเจอกันมา เป็นไพ่แห่งการที่ในวันที่จากลา มีพบมีเจอมีจากมีลา ในวันที่จากลาเหมือนเขาพัดพรากกับแห่งความรักที่เคยผูกพันในตอนนี้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน สองถ้วยนะครับสองถ้วยคือพลังงานไพ่ความรักที่ยังผูกพันนะหรือเขาอยากจะอยากที่จะบอกรักคุณก่อนที่ทุกอย่างจะจบไปก่อนที่วันเวลาจะเนิ่นนานวันเวลาที่รวดเร็ววันเวลาที่เนิ่นนานวันที่ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใดแต่คุณรู้ว่าแต่เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าในวันเนี้ยหัวใจดวงนี้คือคุณคนเดียวนะมีพลังงานไพ่ใน The Wheel of Fortune นะครับกงล้อแห่งโชคชะตาดาวพฤหัสโชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอดีตที่ผ่านไปมันก็คงกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณทุกสิ่งทุกอย่างมีสิ่งที่ จดบันทึกเรื่องราวต่างๆในตอนนี้อยู่นะมันมีพลังงานไพ่เดทนะครับเดทคือการจบคือการเลิกราคือการพัดพรากความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการจบเพื่อเริ่มต้นแห่ง สัจธรรมของชีวิตนะเป็นไพ่พลังงานไพ่ความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทุกข์ใจกำลังเศร้าใจในตอนนี้อยากวนกลับอยากขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นแปดเหรียญมีพลังงานไพ่ใน Knight of Wands Knight of Wands นะ Knight of Wands คือพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากเคลียร์ใจแต่การกลับเข้ามาเคลียร์ใจในครั้งเนี้ยมันอาจจะเป็นการที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันแล้วได้พูดคุยกันอีกครั้งนะมีไพ่ของการที่ได้มาคุยถึงเรื่องความเป็นครอบครัวหรือคุณกับเขาอาจจะเคยอาจพูดถึงเรื่องอนาคตร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup The Hierophant นะคำอธิษฐานคำขอพรหรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดมีไพ่พลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการที่ครูบาอาจารย์นะเป็นพลังงานไพ่การที่นำพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาโชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเป็นพลังงานไพ่ในวันที่เขาคนหนึ่งอะที่คิดได้แล้วอะในวันเนี้ยมีคนที่จะมาไขว่คว้ามีคนที่จะเอาใจใส่คุณเขาอาจจะแคร์กับคุณในทุกๆเรื่องในตอนเนี้ยเรื่องของคุณก็คือเรื่องของเขานะอาจจะเป็นการที่พร้อมที่จะปกป้องเขานะเออเพราะคุณกับเขาพร้อมที่จะดูแลและปกป้องซึ่งกันและกันนะการที่ใครทำอะไรหรือการที่ปกปิดหรือการซ่อนเร้นความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะอ่ะขอดูทางไพ่ใน ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีไพ่ของ The Moon นะครับ The Moon คือความคิดถึงคือความโหยหา หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นเป็นไพ่ของความทุกข์ความทรมานใจเหมือนความเงียบเหงาในความรู้สึกของเขานะมีพลังงานไพ่การแอบมองการแอบสืบแอบส่องเขาแอบมองคุณอยู่นะเหมือนเขาอาจจะรู้ทุกทุกเรื่องราวและสตอรี่ของคุณนะหรือขาการที่เขาอาจจะเป็นพลังงานการที่กำลังแอบมองแล้วเสียดายที่มีคุณในวันนั้นแล้วไม่ไม่ไขว่คว้าสิ่งที่ดีที่สุดไปในวันที่คุณเลือกที่จะปล่อยมือจากใครสักคนหนึ่งมานะมันเหมือนกับการที่เราเลือกที่จะตัดหรือเราเลือกที่ปล่อยจะมีคนที่มาไขว่คว้าด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณอ่านใจเขาได้คุณรู้ถึงการกระทำของเขาคุณรู้ถึงความคิดของเขาคุณรู้ถึงจิตใจลึกๆของเขาในตอนนี้ด้วยก็ได้แต่เขาไม่รู้ว่าจิตใจของคุณยังเหมือนเดิมหรือเปล่าหัวใจอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกันความรักความเอื้ออาทรการดูแลการเอาใจใส่นะมีพลังงานไพ่ใน The Fool นะการเริ่มต้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เป็นไพ่ของการที่ในวันที่หลุดจากคุณไปเนี่ยเหมือนเขาขาดแบบแผนหรือเขาขาดเป้าหมายในชีวิตไปเหมือนในวันที่คุณกับเขาได้พูดคุยกันได้ได้ทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจเป็นฝ่ายเขาที่มีกำแพงกับความรู้สึกในตอนเนี้ยมันเหมือนเขาปกปิดกับความรู้สึกที่ทุกข์เศร้าเสียใจในตอนนี้ของเขามันเหมือนเขาอาจจะอยากกลับมาแต่เหมือนไม่มีหน้าที่จะมาพบเจอหรือการที่อยากมาพบเจอแล้วคุณจะเป็นคนที่ให้โอกาสกับเขาได้หรือเปล่าในวันที่เราเลิกรากันในวันที่เขาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องจบกันออกไปการพูดคุยการเคลียร์ใจคือการที่ดีที่สุดนะมีพลังงานไพ่ ในสามดาบนะสามเป็นพลังงานไพ่การ move on นะครับหกดาบการเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดให้วันเวลาหรือวันเวลาเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าใดความรู้สึกเขาก็ยังเหมือนเดิมในตอนเนี้ยมันเหมือนความรู้สึกเขายังขาดคุณไม่ได้หรือการที่ เราวันที่เราปล่อยหรือการที่เรายังมีความรู้สึกเดิมหรือการกลับมาอยู่ในที่เดิมของเราทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่เรากลับมาอยู่ในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราการหย่าร้างเดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังมีพลังงานไพ่การเดินหน้าของคนคนหนึ่งอยากกลับมาเรียนรู้หรือเขากำลังพิสูจน์ในตัวของเขาเองอยู่ว่าเขาสามารถดูแลคุณได้หรือความทุ่มเทในเรื่องการงานในช่วงนี้เพื่ออนาคตแห่งความสำเร็จในตัวของเขาทางด้านสังคมนะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords นะครับเป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้ามีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยน Strength นะ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เหมือนเราเป็นคนที่แคร์ตัวเองมากขึ้นแล้วเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองตอนนี้จะมีคนที่จะมายอมทุกๆอย่างเพื่อคุณนะเขายอมพ่ายแพ้กับความรู้สึกในตัวของเขาเขายอมพ่ายแพ้กับคนที่รักเขาที่สุดนะคนที่รักเขาคนที่แคร์เขาคนที่ผูกพันกับเขานะครับเป็นนางไพ่ใน ตอนนี้เหมือนมีพลังงานไพ่สิบถ้วยความอบอุ่นความเป็นครอบครัว The Lover ความผูกพันเขาอยากกอดคุณก็ได้นะมันเหมือนกับความรู้สึกที่มาผูกพันมาผูกมัดเป็นไพ่ของความรู้สึกที่เริ่มต้นกันใหม่เป็นไพ่แห่งการพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนจากเขาเขาแคร์คุณมากเขารักคุณมากนะเขาอยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งขอโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ในวันเวลาที่มีคุณและเขาในวันเวลาที่เป็นของคุณและเขาได้หรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนความรู้สึกที่คุณได้เรียนรู้กับเขามาแล้วคุณเคยเจ็บคุณไม่อยากที่จะเสียใจอีกแต่ในลึกๆแล้วความรู้สึกมันยังรักกันอยู่นะอ่า ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ สี่ถ้วยนะครับสี่ถ้วยเนี่ยมันอาจจะมีบางเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงดังใจกับเราเสมอไปนะ มันอาจจะมีผิดหวังบ้างทุกข์บ้างเสียใจบ้างแต่การยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปคือสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกก้าวเดินทุกเส้นทางเดินหรือเป็นพลังงานไพ่การที่พบเจอกับคนที่ เข้ามาคอยช่วยเหลือเรานะมีพลังงานไพ่สิบดาบสิบดาบคือความเจ็บปวดนะเจ็บปวดที่ เหมือนเจ็บปวดในวันนั้นทำให้เราเข้มแข็งในวันนี้นะมันเหมือนความเข้มแข็งที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ในวันที่ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้นะในวันที่เรา อาจจะกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราโฟกัสถึงเรื่องของตัวเราเองซะมากกว่าคุณเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินในธุรกิจของคุณด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ King of Pentacles เป็นพลังงานไพ่คู่เข้ามานะ ในวันนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดมีคนที่กำลังเสียดายหรือการที่เสียดายวันที่คุณกับเขาได้เป็นคู่กันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสามดาบความเศร้าความเสียใจความผิดหวังมีไพ่ของการเดินจากลาออกมานะมีพลังงานไพ่ Queen of Cup หัวใจที่ จะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ให้กับคนที่เอาใจใส่ให้กับคนที่ดูแลจิตใจเราให้กับคนที่แคร์กับความรู้สึกของเรานะมันเหมือนความรู้สึกในตอนเนี้ย เราอยากได้รับกับความรู้สึกที่รักกันจริงหรือเปล่าพร้อมที่จะก้าวกันต่อหรือเปล่าพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันไหมในวันที่เขากลับมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่ถามเขา ในตอนนี้ก็ได้เขาอาจจะ เป็นไพ่แห่งการที่บอกคุณว่า ให้ลืมกับอดีตที่ผ่านมาได้หรือเปล่า เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งในวันเนี้ยเขาทุกข์ใจมาก เขาขาดคุณไม่ได้นะ เขากำลังหึงหวงหรือการที่เขาหวงคุณมากในตอนนี้นะ มันเหมือนกับความรู้สึกที่มีความผูกมัดกันอยู่นะ เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้ว ของชาวธาตุน้ำนะครับ อ่าหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ